ข้อที่ 1 เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้คือสัตว์ชนิดใด โดยพี่โยจะเปิดเสียงสัตว์ให้ฟังนะคะเสียงมาค่ะ
ฟังนะเสียงอะไร เสียงอะไร นกอะไร ขอไข่กอไก่ขอไข่คอควายข้อไหน
เริ่มจับเวลาค่ะ
อ่ะป๊าป๊าทายข้ออะไร
ขอไข่
อ่ะป๊าป๊าทายขอไข่ไอ้เปาทายคอควายใช่ไหม
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะเสียงที่น้องๆได้ยินนั่นก็คือข้อขอไข่ค่ะเป็นเสียงของนกแก้ว
ว้ายเสียงนกแก้ว เอาใหม่นะ
ข้อที่ 2 เสียงมาค่ะ
อุ้ยเสียงอะไร
หมู
<laughs> คอควายใช่ไหม หมูรูด
ปลาทอดหรือเปล่า
อันนั้นวัวลูก
เริ่มจับเวลาค่ะ
ตกลงเสียงอะไรเมื่อกี้
หมู
โอเค ข้ออะไรคอควายสิลูก
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ
เย
หมูตอบถูก
้ ต่อไป
ข้อที่ 3 เสียงมาค่ะ
อุ้ย เฮ้ย
เริ่มจับเวลาค่ะ
อันนี้
ตัวอะไร กอไก่เพนกวิน
ชอบวิ่ง
อ่ะป๊าป๊าทายอะไร แม่ทายคอควาย
เฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะนก
<laughs> ป้าถูก
ข้อที่ 4 เสียงมาค่ะ
อุ้ย
อ้าว
โอ้
เสียงตัวอะไร
เริ่มจับเวลาค่ะ
คิดดีๆนะ แรดมันร้องยังไง สิงโตไออ้าว อ้าวปอทายขอไข่เหรอ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะแรด
เอ้า โอ้ถูกด้วย
ข้อที่ 5 เสียงมาค่ะ
ลา
โอ้โห
เริ่มจับเวลาค่ะ
กอไก่สิ เขียนพูดดิกอไก่ลา
เพราะว่าคอควายนะ
แพะเหรอ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ
เพราะว่าคอควายนะ
ก็คือข้อกอไก่ค่ะ
ว้าย
ลาถูกแล้วค่ะป๊า
ข้อที่
จะ
ป๊า
6 เสียงมา
อ่ะ
มั่วเลยป๊า
ค่ะ
เอ้ย ป่าจำได้ไหมดูวิดีโอแล้วนะ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ตัวไหนที่มันน้อง
อันนี้หรือเปล่า
ใช่ไหมแมวน้ำเหรอคอควายแมวน้ำใช่ไหม
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะหน้า ข้อที่ 7 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ
กระต่าย
อ่ะทายนะป๊าป๊าเอาเสียงอะไร
คอควาย
ป๊าป๊าเอาสแควร์เลอร์แม่เอากอไก่ปลาโลมาปลาเอากระต่ายใครชนะ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะกระต่าย
เฮ้ย
ไอ้ประตูแล้ว
ข้อที่ 8 เสียงมาค่ะ
เย้ เลย อันนี้หรือเปล่า
เมื่อนี้มันไลโนนะ
อย่าไปจิ้ม
อันนี้หรือเปล่า
เริ่มจับเวลาค่ะ
อย่าไปจิ้ม
คอควายใช่ไหม ตัวอะไรอ่ะ แมวน้ำหมอป้าหรือตัวอะไรอ่ะพยูน
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายแมวน้ำ
เอ้า โอ้ยปอทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะ
ข้อที่ 9 เสียงมาค่ะ
ข้อที่ 9 อ่ะ
หมาป่า
ข้ออะไรกออะไร
หมาป่า
กอไก่
เริ่มจับเวลาค่ะ
หมาป่า
กอไก่หมาป่าขอไข่แมวน้ำคอควายสแควร์เลย อันเปาตอบกอไก
หมดเว่ลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ
เย้ ต่อไป
ข้อที่ 10เสียงมาค่ะ
อันนี้
คิดดีๆนะ
เริ่มจับเวลาค่ะ
เสียงอะไรขอไข่เหรออันเปาทายว่านกอินทรีใช่ไหมแม่ทายเป็นคอควายนะฟลามิงโก้
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะนกฟลามิงโก้
ว้า ย นกเหยี่ยวมันร้องไง
ข้อที่11เสียงมาค่ะ
จิงโจ้หรือเปล่า
ลองดูสิ
เริ่มจับเวลาค่ะ
เสียงนี้ไม่คุ้นเหมือนกันนะ อันเปาเอาจิงโจ้นะคอควายนะคอควายจิงโจ้นะ ดูสิ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะสุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอกอีดิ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 
ข้อที่12เสียงมาค่ะ
อันนี้หรือเปล่า
อาราปาก้าเหรอ
ใช่
อ๋อน่าจะใช่เพราะว่าเสียงลากับเสียงม้าไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
เริ่มจับเวลาค่ะ
โอ้ยเปามันฉลาดนะเนี่ย
นี่
เฉลยมา
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะ
ถูกด้วยเปา อาราปาก้า
ข้อที่13เสียงมาค่ะ
อ่ะ เอาเร็วๆไปชี้ เสียงอะไร
วาย
อันนั้นมันกระทิงนี่เสียงของอะไร แบหมีเหรอ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ขอไข่หมีตอบด้วย
จะ ไป
ไหนดูปากเอ๊ะ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ
โอ้โหตอบเกือบจะป้าถ้าเกิดทำข้อสอบนี้จะได้เต็มแล้วนะ
ข้อที่ 14 เสียงมาค่ะ
อ้าว
อันนอเอ็นซี
เออมาสักทีแน่ใจนะกอไก่นกอินทรีตอบด้วยกอไก่นกอินทรี
ไก่นกอินทรี
เริ่มจับเวลาค่ะ
เอ๊หรือว่าหมาป่านะหรือว่าแพนด้าจะถูกไหมนะ
เฮ้ย มันเรียกว่าอันหมาป่าไปแล้ว
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะนกอินทรี
เย้ ข้อที่ 15นะอีก 5 ข้อจบแล้วนะ
ข้อที่ 15 เสียงมาค่ะ
จักรจัน จักรจัน
คิดดีๆจักรจันทร์ร้องยังไงในห้อง
เริ่มจับเวลาค่ะ
อ่ะปอทายขอไข่นะแม่ทายคอควายค้างคาว
ผมอยากเอาจักรจัน
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะค้างคาว
ว้า ยจักรจันทร์มันร้องจิ๊ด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 ไม่อยู่ต่างหาก
ข้อที่ 16เสียงมาค่ะ
ยุง
กอไก่ยุง
ยุงไง
อ่ะดูสิ
เริ่มจับเวลาค่ะ
กอไก่ยุงปอต้องพูดอย่างนี้สิลูก ใช่เปล่านะหรือว่าแมลงปอ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะยุง
เย้
ข้อที่17เสียงมาค่ะ
โอ้
นี่คืออะไร เสือ
สิงโต
เริ่มจับเวลาค่ะ
เออ ข้ออะไรคอควายใช่ไหม คอควายสิงโตโอ้จะถูกไหมนะ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะสิงโต
เอ๊ะอ้าวข้อที่18แล้ว
ข้อที่18เสียงมาค่ะ
อ้าว
โอ้ยช้างไง
กออะไรกออะไร
ช้าง
ข้อที่เท่าไหร่ ข้อกอไก่ ข้อช้าง ใช่หรือเปล่าเสียงม้าลายหรือเปล่า
เริ่มจับเวลา
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูดิ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอ
ช้า
เย้
ง
<laughs> อ้าวข้อที่ 19
ข้อที่19 เสียงมาค่ะ
กะนกกา
ข้อที่เท่าไหร่ข้อขอไข่ ใช่ไหม นกกาสีอะไร
เริ่มจับเวลาค่ะ
สีดำ
โอเค ใช่หรือเปล่านะหรือว่ามันเสียงเป็ด ตึ๊ด
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ
เย้ เออป้าเปาผิดไปสองข้อสามข้อปะ
ข้อที่ 20 เสียงมาค่ะ
เฮ้เสียงอะไรกบข้อที่เท่าไหร่ข้ออะไร
เริ่มจับเวลาค่ะ
คอควาย จะถูกไหมนะ
จิ้งจกสวยมาก
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ
เย้โอ้โห เก่งจังเล
ช่วง
ย
คำศัพท์น่ารู้
เก่งมากเลยปะ
นกแก้ว
นกแก้วอะไร Parrot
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 แมวน้ำ
Seal
Seal
อืม
หมู Pig.